อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบกับ อันดาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Roblox map อะไรแล้วอ่ะ อ่า Speed Tower เนาะก็อืม เพื่อเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลยค่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้อ่ะ เออเราก็ขึ้นบันไดอู้บันไดสวยนะ ไปบันไดสวยเนาะบันไดค่อนข้างสวยอ้าวตก <laughs> ไปกันต่อใหม่เลยนะคะ ก็เราข้ามได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้นะฮะ อึ๊บ ชึบโอเคไม่ต้องลีลาเยอะนะเดี๋ยวมันจะช้า ไป นี่นั่นเองไปเลยค่ะ อืมไปกันต่อเลยจ้า ไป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 กันเลยค่ะ ร้องเพลงอะไรเนี่ย โอเคเราก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ขึ้นบันไดกัน อันนี้เหมือนมันบอกว่าให้เราถอยหลังมันแบบมันเหมือนเป็นในนั้นถอยหลังก็ มันพักไม่ได้เลยนะคะทุกคนมันเหมือนมันแบบต้องเร่ง speed เนาะเออ อันนี้น่าจะเดินได้แหละอ่าไม่ได้ขี้เกียจเดิน ฉันอยากกระโดดอ้าวอู้หู ทำไงดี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 โอเคโอเครีบไปรีบไปรีบไป <laughs> เกือบหล่น ไปเราก็รีบไปกันเลยนะเพราะว่าเฮ้ยข้ามได้แล้วเย้ เก่ง ไปกันต่อเลยจ้า เออด่านนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็มีสีสันหน้าตาสดใสนะ นะ อืม หน้าตาแบบสดใสมากแล้วก็สวยมากด้วยทุกคนอ่ะเริ่มแล้วเหรออ๋อมามาข้างบนแล้วมันมาข้างบนแล้ว สงสัยมันอยากให้เราพักแป๊บๆเนาะ ชึบขึ้นอันนี้ข้ามได้นะฮะอืมแล้วเป็น ถ้ามันมีที่โกงเราก็คงต้องโกงอะเนาะอืม ชึบชึบเราไม่รู้ว่าเราจะถึงตอนไหนเนาะ เออไป ค่อยๆ อ้าวทุกคนเราตกอ่าต้องเริ่มใหม่เลยก็ไปใหม่ได้นะทุกคน ไป อืม ไปกันเลยค่ะอู้ ทุกคนเราเกือบล่วงนะคะ อืมต้องตก นั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไปกันต่อเลย อืม นี่ มาเลยค่ะ อืม นี่ได้ข่าวว่ามันข้ามได้ โอเค ข้ามได้จริงด้วย เราอยากไปให้มันเป็นแบบตรงกลางเนาะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว ตก อืมต้องเล่นใหม่เลย นี่เราจะมาเล่นแบบดีๆกันเลยนะ มีแบบลีลาเยอะเออ ไปเลย ชึบไป ไปกันเลยจ้า ว้าว ไปกันเลยค่ะ มันแคบมากเลยทุกคน ไป ต่อยาวๆเลย เราไม่รู้ว่าจะชนะหรือไม่ชนะนะ ก็เราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตอนไหน เพราะเราก็มองขึ้นบนฟ้าก็ไม่ได้ด้วยนะ เพราะ เดี๋ยวมันละลายแล้วเราก็จะแบบตาย แล้วเราก็จะหล่นเนาะ โอเค มาแล้ว มา ไปกันเลยค่ะ นี่สงสัยต้องกดแล้วแหละ ต้องกดชิปล็อก ไป ยาวๆเลยจ้า โอเค โอเค เออ เราไม่ เราไม่อยากไปแบบไอ้นั้นนะ เพราะว่า เสียวตก น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ถึงแล้วยัง ยังนะ อ้าว ตก เป่าเฉยๆนะฮะ <laughs> ทุกคนเราจะหล่นถึงไหนเนี่ย ไปกันเลยค่ะ โอเค ไปกันเลยจ้า อันนี้เราก็จะเล่นแบบดีๆแล้วนะแบบ แบบแบบโปรเขาเล่นกันน่ะ โปรตรงไหนครับเนี่ย
เออทำไม
มากันเลยค่ะ ต่อยาวๆเลยจ้ะทุกคน เสียวตกอ่ะ ประเด็นอ่ะ อันนี้น่าจะเดินได้มั้ง อ้าวเกือบตายเลยพี่น้องวันนี้ <laughs> ภาษาใต้ก็มาครับทุกคน ไป โอเคมาละ อืม ชึบ อะโอ ไปกระตกเลยจ้าวัยรุ่น รีบไปนะฮะ ให้ทุกคน ให้ทุกคน ชนะยัง ว้าวทุกคนเราชนะแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้เล่นแบบไหน ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ